ข้อแรกนะ เวลาเราเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์อยากที่จะจับกำไรหลักแสนหลักล้าน เอา mindset ของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ คิดว่าฉันน่ะเป็นเจ้าของ ธุรกิจนี้ ฉันจะบริหารยังไง ให้ธุรกิจนี้เติบโต โดยที่ ไม่ว่าเงินทุนคุณจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เงินทุนคุณจะมาเท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจความจริงตรงหน้า แต่จงสนใจว่าวันนี้ฉันคือเจ้าของธุรกิจที่ลงทุน หลักแสน หลักล้าน คุณจะทำแบบว่า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยไลฟ์เดี๋ยวค่อยทำคลิป เดี๋ยวค่อยทำภาพ คุณกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ ครูบอกเลยนะ ว่าเส้นทางของการที่คุณจะไปถึงหลักล้านอ่ะ มันยาก